สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งนะคะ แดดก็ร้อนมากเลยนะคะทุกคน พี่เกษตรมาตัดไม้ลวกนะคะ เพื่อจะไป ไปปักหลักนะคะ เพื่อล้อมตะข่ายกันวัวแล้วก็ไก่นะคะ ก็จะใช้ไม้ลวกนะคะ ไปทำเป็นเสาปักรั้ว ก็ซื้อตะข่ายพลาสติกมาแล้วนะคะ ที่ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่สำหรับไว้ เลี้ยงวัวนะคะ ก็จะกว้าง บรรยากาศที่นี่ก็จะร่มเย็นนะคะ แล้วก็สงบมาก ที่นี่ก็จะปลูกข้าวไว้กินนะคะ แล้วก็จะปลูกหญ้าให้วัวหญ้าเนเปียนะคะ แล้วก็จะมีการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอะค่ะ ปลูกอ้อย ปลูกอ้อยบ้าง แล้วก็ ส่วนมากจะปลูกอ้อยกับข้าว ก็จะเป็นชีวิตที่เรียบง่ายนะคะสำหรับคนที่ ชอบอยู่แบบพอเพียงแล้วชอบอยู่แบบ เรียบง่ายนะคะ การใช้ชีวิตแบบไม่หรูหราจนเกินไป ง่ายๆสไตล์คน ที่ชอบ ชีวิตแบบนี้นะคะ ที่นี่ไม่มีไฟฟ้านะคะ ไฟฟ้ายังไม่เข้า ก็จะใช้ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ไว้สำหรับ เปิดเป็นไฟแสงสว่างนะคะ แล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ เนื่องจากไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง เดี๋ยวอีก ข้างหน้าประมาณปีสองปีนี้ก็คงจะเข้าถึงแล้วค่ะ ความเจริญของไฟฟ้าก็คงจะเข้าถึง ทางเราก็คงจะต้องไป หาเสาหรือซื้อเสา เพื่อจะขยายเข้ามาในบ้านของเราเองนะคะ วัวก็จะเลี้ยงแบบขุนอยู่ในคอกนะคะ จะเกี่ยวหญ้ามาให้เขากิน ตักน้ำใส่ ถังไว้เขากินก็จะมีฟาง สลับกับหญ้าบ้างนะคะ เพราะว่าเขาจะได้กินฟางด้วย ถ้าเขากินฟางนี่เขาจะกินน้ำเยอะมากนะคะวัว ที่มองเห็นไปนู่นน่ะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่สำหรับปลูกหญ้าเนเปียนะคะ เดี๋ยวก็จะปลูกผักด้วย ผักก็จะมีหอมผักชี ผักต่างๆที่เราเอามา มากินนะคะ ก็จะมีคะน้า ถั่วฝักยาวบวบ ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ประมาณสามนาทีกว่า เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องเอ่อเบื่อ นะคะ ก็จะทำคลิปอยู่ประมาณนี้ ค่ะพี่เกษตรก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงแค่นี้นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ